ครับ เดวิลจะลากเป็นครั้งที่ 4 ครั้งสุดท้ายของเดวิลนะครับ เสือเฒ่านะครับ 1,800 นะครับ 7 ปีนะครับ 7 year old เดวิลเดวิลนะครับ ตัวนี้คือ grand champion ครับ จบแชมป์มาแล้วแล้วก็พักผ่อนนอนอยู่บ้านเจ้าของเหงาครับวันนี้เลยพามายืดเส้นยืดสายนะครับ จะมาสอนมวยรุ่นหลานนะครับ หรือจะมาเป็นบันไดให้รุ่นหลาน เสือเฒ่าเดวิล หมาเปล่ามาหรือเปล่า ออกแรงหน่อยเว้ยวิวเว้ยครั้งสุดท้ายแล้ว30 วินาทีผ่านไป เอามาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52โอ้51.63นะครับโอ้โหเส้นจะแดงผ่าตูดนะครับโอ้นะไอ้วิวนะครับ มันเอาจนได้เว้ยครับนะครับนี่ครับยังไว้ลายนะครับ grand champion เดวิลนะครับ ชนะมา 6 สนามติดต่อนะครับสนามนี้มาแข่งแก้เซ็งนะครับแข่งไล่โควิดบอกอย่างนี้นะครับนอนอยู่บ้านนานครับโอ้โหเยี่ยมมากเค้กเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากครับสุนัข7 ปีแล้วนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับนะครับ ที่ต่างประเทศมีตัวนะครับแข่งจนอายุ8 ปีกว่านะครับชนะ11 สนามติดต่อนะครับต่างประเทศนะครับ ต่อไป